ขึ้นเป็นโลโก้ช่องเจ็ดต่อท้ายจากอ้ำชีวิตที่เกาหลีพิ้งค์พลอย ปภาวดีเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์หลังถูกเทียบรุ่นพี่โบเมลดาพิ้งค์พลอย ปภาวดีชาญสมรนางเอกดังที่มาจากเวทีไทยซูเปอร์โมเดลขึ้นแท่นนางเอกเต็มตัวตั้งแต่ขิงก็ราคาก็แรงมาดามบ้านนามังกรเจ้าพระยาสิงห์สั่งป่าและกำลังมีละครใหม่สามเรื่องรวดคือรหัสอริสยาปางเสน่หาและสามีชั่วคืนจนหลายคนมองว่าช่องเจ็ดน่าจะปั้นแทนโบเมลดาที่ไม่ต่อสัญญาเพราะรูปร่างสูงและมาสายนางแบบเหมือนกันซึ่งล่าสุดเจ้าตัวเปิดใจว่าไม่กล้าเทียบชั้นโบเมลดาลั่นอยากให้มองที่ผลงานมากกว่าเข้าใจว่าวงการนี้ยังไงต้องมีการเปรียบเทียบกันขอบคุณทุกโอกาสที่ผู้ใหญ่มอบให้แฮปปี้งานละครรุมอย่างต่อเนื่องบอกแฟนๆอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันไม่หวั่นหากถูกมองนางเอกหน้าซ้ำแจงเป็นจังหวะของละครที่ออนต่อกันมากกว่าอยากให้มองที่ผลงานอีกทั้งตนยังเป็นนางเอกน้องใหม่ช่องให้โอกาสก็ต้องรับขอเต็มที่กับทุกงานเพื่อพิสูจน์ฝีมือเชื่อว่านางเอกแต่ละคนมีดีไม่เหมือนกันดีใจที่ผู้ใหญ่เอ็นดูพร้อมรับทุกเรื่องที่ให้มาและล่าสุดมีโอกาสได้พูดคุยสาวเจ้าเสน่ห์คนนี้ถึงเส้นทางการเติบโตในวงการบันเทิงในฐานะนักแสดงที่กำลังได้รับความสนใจและเป็นที่จับตามองรวมไปถึงล้วงลึกเรื่องหัวใจที่หลายคนอยากรู้ว่ามีใครจับจองหรือยังคนเชียร์อยู่พิงต่างคนต่างโสดเป็นจังหวะโอกาสแล้วกันค่ะยิ้มเป็นเพื่อนกันก่อนค่ะทุกคนชอบในละครก็เลยอยากให้เป็นคู่จริงเห็นกระแสเชียร์อยากให้เป็นคู่จริงเราว่ายังไงก็เป็นเรื่องที่น่ารักค่ะที่ทุกคนชื่นชอบทุกคนก็อยากให้เราได้รู้จักกันก็รู้สึกดีค่ะ